Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กในชั่วโมงวิชาภาษาไทยค่ะ เรามารู้จักเพื่อนๆในชั้นเรียนเราก่อนนะคะ มีมีใครกันบ้าง หนึ่ง น้องโปรบค่ะ สอง น้องผ่องค่ะ สาม น้องข้าวหอมค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักการสะกดคำมาตราแม่กอกาค่ะ ความหมายของมาตราแม่กอกา คือคำทุกคำที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ นี่นักเรียนมาสะกดคำตามคุณครูทีละคำนะคะกออากา
กออากา
มออีมี
มออีมี
ทออาทา
ทออาทา
เก่งมากค่ะตบมือหน่อยค่ะ นักเรียนเก่งๆกันทุกคนเลยนะคะ ทีนี้คุณครูจะมีเพลงแม่กอกาให้นักเรียนฟังนะคะ และนักเรียนก็ร้องตามไปพร้อมๆกันนะคะ
ยังจำได้ไหม แม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด เราต้องจดจำ เต่าวัวเสือหมีงูไก่กา ปลาโลมามาลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกดนั่นคือแม่กอกา
ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างของการสะกดคำมาตราแม่กอกานะคะคำที่หนึ่ง มะระ มออะมะ รออะระ อ่านว่ามะระ คำที่สองหัวใจ อ่านว่าหออัวหัวจอไอใจอ่านว่าหัวใจ อ่ะทีนี้นะคะคุณครูจะมีคำให้นักเรียนดูหนึ่งคำ คำว่าเตาไฟ นักเรียนเห็นไหมคะมันมีสีดำกับสีแดงสีดำคือพยัญชนะต้นสีแดงคือสระ เรามันมีแค่พยัญชนะต้นและสระมันจึงอยู่ในมาตราแม่กอกาสะกดว่าตอเอาเตาฟอไอไฟ อ่านว่าเตาไฟนั่นเองค่ะ นี่นักเรียนลองมาช่วยครูสะกดคำต่อไปนี้นะคะ คำที่หนึ่งจำปี คำที่สอง ทะเล คำที่สามภูเขา คำที่สี่ใบบัวเป็นอย่างไรกันบ้างคะทีนี้เรามาสรุปพร้อมกันได้ว่ามาตราแม่กอกาเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดมีพยัญชนะต้นกับสระแค่นั้นเองนะคะมันจึงเป็นคำมาตราแม่กอกาค่ะ เราคงได้ความรู้ไปไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ คราวหน้ามาดูว่าคุณครูจะสอนเรื่องอะไร วันนี้ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย